คือเยอะไปแล้ว วันนี้จะทำสไลม์แบบใช้แฟบ คือหนึ่งต้องมีกาว เห็นไหม เห็นปะ แล้วก็น้ำผสมกับแฟบ แบบนี้ คือเอาน้ำมาใส่ถ้วย อยากทำเยอะก็ใส่เยอะ อยากทำน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่กาว
ในน้ำมีเอ้ยในถ้วยมีน้ำอ่ะนะ
มีสิ นี่ไง ใส่กาวไปเลย ชาตินี้มันจะออกไหม เงียบว่ะ พอละ ใส่ให้ได้ละ เยอะ ตังค์ไม่พอ จะดูก่อนว่ามีเสียงหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปก็คือคนน้ำกับ กาวให้เข้ากันก่อน ถ้ามีใหม่ก็ดีนะ จะได้ยินเสียง ไม่ได้ต้องตะโกนเหมือนคลิปที่แล้ว เมื่อกี้ใคร ต่อไป ถ้าอยากใส่สีแล้วก็เลือกสีได้เลย ใช้สีอะไรก็ได้ สีน้ำ นี่จะใช้สีน้ำนะ
ผสมอาหารก็ได้
สีผสมอาหารก็ได้ สีน้ำก็ได้ สีโปสเตอร์ก็ได้ สีอะไรก็ได้ สีอะไรวะ สีฟ้าดีกว่า ชอบสีฟ้า ไว้สีฟ้าเปิดยากจังเลย โอ๊ย รูตันป่ะเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนสีดีกว่า เอาสีที่เพิ่งใช้ดีกว่านะ สีม่วง เปิดได้ยังวะเนี่ย เปิดแล้ว สีที่ไม่ได้ใช้ดีกว่า
เดี๋ยวเรื่องมัน
กูเรื่องมากเข้าใจปะ สีเหลืองแม่ง โอเค สีเหลืองด้วย อุ๊ย ช่างไหม อยากเอาสีเข้มก็ใส่เยอะ เอาอ่อนๆก็ใส่น้อย ถ้าเข้มไปก็ใส่สีขาวจบ แล้วก็คน บีบไปแบบนี้ ออกสีเหลืองๆ เป็นพี่เรนดีกว่า หลายๆสีเลย ใส่หลายสีผสมไป
อย่านานนะเว้ย
จะดูว่า กี่นาทีแล้วนะ
เฮ้ย
20 นาทีแล้วเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกว่าจะปิดได้ แล้วก็ดูคลิปหลังกัน ใส่ลงไปวะเนี่ย โอ้ยนึกว่าไม่ได้ใส่
พอแล้ว
แค่นี้ โอเคใส่แฟบต่อ แฟบ ใส่ไปเลยแล้วก็คน
ทีละนิดอะ
ทีละนิดอะไรนะใส่ทีละนิดนะคะ ไม่มีผู้ช่วยเหรอ มันจะเริ่มเป็นก้อน นี่ Thank you กดถึงกล้อง ใส่อีก ใส่ไปเรื่อยๆ โอเค ประมาณนี้เนาะ
พี่ซองมาสะดุดอะ
เริ่มได้เป็นก้อนแล้วอย่างแน่ อ่ะ พอแล้ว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  นี่ก็คือใช้มือนวดเลย แล้วก็ใช้มือนวด โอ้เย่ หอมดีหอมแฟบเลย
ช้าๆดิ
ถ้าอยากนวดนวดท่าไหนก็ได้แล้วแต่ อ่อยติดมือ
ตำตำ ตำตำ
50 นาทีแล้ววะกูจะเอาชั่วโมงเลยดีกว่าไหมเนี่ย โอ้โหนี่ก็50 นาทีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหยาวอะ เฮ้ย5 นาทีนี่หว่าโอ้โหดูเป็นยังไงวะเนี่ยดู50 นาที โอ้5 นาทีเอง บอกแล้วไม่นานหรอก จะเริ่มเป็นก้อนแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยติดมือ เริ่มไม่ค่อยติดมือ ไม่หลัง นวดไปเรื่อยๆ กว่ามัน หกแล้ว นี่ เสร็จแล้ว นี่แบบนี้ก็เสร็จแล้ว ประมาณนี้ แบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะนวดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่ติดมือ อันนี้คือ อันที่เสร็จแล้วคืออันที่มันแห้งแล้วนี่ จะเป็นแบบนี้ ไม่ติดมือเลยเห็นไหม เนี่ยไม่ติดมือเลยอันนี้เสร็จแล้ว แบบว่าแห้งแล้วนะ อ่ะ อันนี้คืออันที่เกือบจะเสร็จแล้ว สวัสดีนะคะแค่นี้แหละจบ ปิด กดดีๆ จบ